สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับในระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 16 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 22 กุมภาพันธ์ในรอบสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีเพียงแค่ดวงเดียวครับนั่นก็คือเลข 2 ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันนะครับเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 17ย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 20 และสุดท้ายคืออยู่ที่ราศีธนูครับในวันที่ 22 นะครับเลข 3 ดาวอังคารนะครับยังคงเดินถอยหลังอยู่นะในช่วงรอบสัปดาห์นี้ นะเลข 5 ดาวพฤหัสบดีนะครับดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จตอนนี้เริ่มเดินหน้าแล้วแต่ยังเดินช้าอยู่นะทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินมนตอนนี้เดินมนอยู่นะครับมนนั่นแหละต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมเลยนะครับ นะเอาถ้าเอาแบบแน่ๆเลยคือวันที่ 2 มีนาคมเนี่ยเดินเป็นปกติจริงๆจะเริ่มเดินหน้าแบบปกติละนะแต่ถือว่าถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินดีแล้วนะครับนะเพราะนั้นก็เริ่มให้คุณนะค่อยๆขยับไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีวันดีคืนนะบอกพูดง่ายๆในช่วงนี้นะครับเพราะอยู่ในภพราพะของชาวราศีกรกฎซะด้วย นะครับ ส่วน เลข 6 ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยกำลังจะเดินมน นะกำลังจะเดินมนคือกำลังจะเดินช้าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ส่วนเลข 7 ดาวเสาร์นะครับตอนนี้เดินเร็วนะครับเดินเร็วนะ เร็วกว่าปกติ นะครับเอาละนะ ภาพรวมนะเนื่องจากดาวใหญ่ไม่ได้ขยับมีขยับแต่ดาวจันทร์ดวงเดียวนะเพราะนั้นภาพรวมเนี่ย ภาพรวม คำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยก็ยังคงทรงๆนะครับเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับการงาน นะการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ อาจจะมีเรื่องติดๆขัดๆบ้างมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะครับมีเรื่องกังวลใจบ้างนะครับนะประมาณนี้งานที่เกี่ยวข้องต่างแดนถิ่นไกลดีนะงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆดี นะครับงานสายมูดีนะครับนำเข้าส่งออกดี นะครับงานอินเทอร์เน็ตออนไลน์ IT ดีนะครับ นะส่วนในด้านการเงินภาพรวมการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะเพราะว่าในภพราพะเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะเริ่มเดินดีนะเดินเป็นปกติแล้วเพราะนั้นการเงินก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับเริ่ม จากถ้าเกิดในก่อนหน้านี้เนี่ยนะก่อนหน้านี้สักสัปดาห์2สัปดาห์หรือเดือน2เดือนนะจริงๆเราเป็นช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าตึงมือหน่อยนะครับช่วงนี้ก็จะเริ่มดีขึ้น นะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น นะครับ นะแต่ถามว่าผ่อนคลายแล้วการเงินเราจะดีเลิศเลยไหมก็ไม่นะมันมีเกณฑ์ใช้จ่ายละมันมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับนะไม่ติดขัดไม่ขัดมือจริงแต่ก็พอเข้ามาแล้วก็ออกอะนะเพราะว่า นะครับ ดาวที่เกี่ยวกับทางด้านการเงินเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ในภพมรณะดวงหนึ่งนะนั่นคือ นะครับดาวอาทิตย์นะเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ของเรานะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะไปอยู่ในภพมรณะมรณะคือเสียหายได้ด้วยตีความว่าเสียหายได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นก็มีรายรับรายได้เข้ามาครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะ ใช้จ่ายออกไปค่อนข้างมาก นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับนะเกี่ยวคอหูจมูกนะต้องระมัดระวังนะครับ นะโรคเก่ากำเริบ นะ ส่วนในเรื่องของ ความรัก นะครับความรักก็ยังทรงๆนะครับเหมือนเดิมนะถ้าที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ห่างๆกันนิดนึงนะครับโลกส่วนตัวสูงว่ากันไปนะครับหรือว่าตัวชาวราศีกรกฎเองหรือว่าคู่ครองชาวราศีกรกฎเนี่ยมักจะอยู่ห่างกัน นะครับมักจะอยู่ห่างกันอาจจะด้วยเหตุผลเรื่องของการทำงานก็ได้นะเราเดินทางเขาเดินทางประมาณนี้นะก็เลยอยู่ห่างกันเป็นลักษณะนั้นได้ครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะเป็นลักษณะของการแอบรักแอบชอบนะ คนที่เข้ามาก็เป็นคนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานะครับนะเป็นลักษณะนี้หรือคนต่างจังหวัดก็ได้นะที่จะเข้ามาในช่วงนี้ นะครับ นะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้นะครับชาวราศีกรกฎก็จะมีเกณฑ์ที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะ มีเกณฑ์ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าได้รับมอบหมายนะให้ทำหน้าที่ใหม่ให้การงานใหม่มีโปรเจกต์โครงการใหม่อะไรเข้ามาหรือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรารู้สึกมีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้ครับนะเป็นไปได้ ในช่วงนี้นะ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ